การประชุมวันนี้แสดงให้ผมได้เห็นอย่างชัดเจนอีกครั้ง ว่าเวลาที่คนไทยของเรานั้นจะร่วมมือกัน เราจะสามารถทำสิ่งที่เหนือความคาดหมายได้เสมอ และผมทราบดีว่าทุกฝ่ายต้องทำงานกันอย่างหนัก เพื่อจะให้ทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้ภายใน2 สัปดาห์ที่เหลืออยู่นี้
2 สัปดาห์นับจากนี้สิ่งที่เหนือความคาดหมายจะเกิดขึ้นนั่นคือเซอร์ไพรส์ 1 พฤศจิกายน 2564 ตามที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีประกาศเปิดประเทศ ซึ่งเดิมเคยยอมรับว่าการตัดสินใจแบบนี้อยู่บนความเสี่ยง เสี่ยงที่ 1 คือเสี่ยงโควิด-19 รอบ 5 จะกลับมา 2 คือเสี่ยงซ้ำเติมเศรษฐกิจให้ทรุดลงไปอีก และ 3 คือเสี่ยงสถานะทางการเมืองจะอยู่ครบเทอมหรือจะไปก่อนกันแน่ จึงได้ชื่อว่าเปิดประเทศเดิมพันนายกรัฐมนตรี เพราะบริบทนี้ย่อมอยู่บนเหตุผลเชิงบวก ประกาศเดินหน้าเปิดประเทศย่อมดีกว่าเลื่อนออกไป สอดรับกับข้อกำชับกลางที่ประชุมครม.เมื่อวันก่อน ซึ่งนายกรัฐมนตรีขอให้รัฐมนตรีทุกคนเดินหน้าแก้ปัญหาน้ำสถานการณ์โควิดและฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ พร้อมๆกับการปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่มีปรับครม.ไม่คิดยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ รวมถึงการกลับลำแจกแจงขอเวลา 5 ปี ก็แค่ย้ำผลงานว่าจะเป็นรูปธรรมมากขึ้นใน 5 ปี ไม่ใช่การนับหนึ่งจากนี้แล้วบวกกับอีก 4 ปีหลังการเลือกตั้งอีกครั้ง ตามที่หลายฝ่ายตีความว่านายกส่งสัญญาณขออยู่ต่ออีก 5 ปี นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ ศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัย เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าเชื่อว่า นายกรัฐมนตรีตัดสินใจเปิดประเทศด้วยความมั่นใจด้านสาธารณสุขเป็นหลัก และหวังให้ประเทศเดินหน้าต่อภายใต้ความสมดุลกับเศรษฐกิจปากท้อง ซึ่งเทียบเท่ากับนานาประเทศที่ทยอยประเมินแล้วก็เปิดประเทศแล้วเช่นกัน แต่จุดพลิกผันก็วิเคราะห์ได้ว่าเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการปัญหาความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐเป็นหลัก และเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญที่จะชี้วัดอายุของรัฐบาลด้วยว่าจะอยู่ครบเทอมหรือไม่ แต่ปลายทางเมื่อทุกอย่างเดินหน้าลงตัวตามแผนเป็นไปตามเป้าหมาย ประกอบกับการจัดการคลี่คลายปัญหาภายในพรรคหลักได้ลงตัว นั่นคือผลลัพธ์ทางการเมืองที่จะตามมา และสืบเนื่องเป็นคะแนนนิยมหรือความชื่นชอบของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายานีไหว้ครูข่าวเจาะย่อโลก ThaiPBS รายงาน